ใครขำมึงโดน
เก็บภาพเก็บภาพ
เอาจริงนะเอาจริงนะ
โอ้ยเราอยากชอบ
สวัสดีครับพวกเรา mataba gang
แม้มันเป็นคืนที่เหงา
อ๋อ วันนี้พวกเราก็จะมีเกมมาเล่นกันนะครับเกมใครขำมึงโดน
นี่มีน้ำแดงอะนะ
เอออ้าวมึงรู้อยู่แล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยก็เมื่อกี้ก็บอกกูอยู่ก่อนเข้ามาได้ตรงนี้มึงก็เตรียมกับกูว่าเออเดี๋ยวจะเล่นอะไรบ้าง
อ่ะ มึงฟังก่อนดิกูจะมีเตรียมคลิปมาให้พวกมึงดูกันถ้าพวกมึงกั้นขำไม่ได้ก็เรียบร้อยตามนั้นนะแต่ละคลิปมันจะมีความรุนแรงของแต่ละคลิปค่อยๆไล่ระดับไป
รุนแรงนี่คือโดนเลย
ความรุนแรงของบทลงโทษใช่ไหม
มีดแทง
ใช่
กูก็รู้
มึงรู้อยู่แล้วเหรอเอาอีกมึงไปเก่งซะแล้วอ่ะ
กูจะรอดู
การกั้นขำมึงถือว่าระดับไหน
คือกูไม่โดน
เฮ้ยมึงขิงอย่างนี้เลยเหรอ
คอยดูแล้วกัน เหรอ เออ
เพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
อ้าวไม่ถามกูเหรอ
ไม่ต้อง
เอ้ยแบบไอ้กูเป็นคนยิ้มยากหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ะมึงยิ้มยากเปล่า
กูเนี่ยเสือยิ้มยาก
แต่ถ้าชอบมาก
กูก็ยิ้มยาก
โอ้โห
คลิปนี้กูดังอ่ะกูจะได้ขายงานได้
มึงมีแฟนอยู่แล้วป่ะ
อ่า
อ่ะไปดูกันเลยดีกว่า
กูรู้แต่แรกอยู่แล้ว มันเป็นยังไง
แม่ก็เตะแม่เฉย
เมื่อกี้คือแม่เหรอ
เออ
แม่ไม่โดนทีแม่ ไม่รู้ไม่กัน
ไอเด็กเหี้ย
เอาจริงนะเอาจริงนะ
ทำไม
เอาอีกแล้วเหรอ จริงนะจริงนะจริงนะ เอาจริงนะ แรกๆลองดูก่อน อันนี้มึงขำทิ้งเหรอ
ทิ้งไม่ออก
ขำทิ้งไปก่อนเคลียร์ไปก่อนเคลียร์
มี
memory ไปก่อน
แต่ว่าไก่ คือแค่แค่แบบว่าแค่แค่แค่รู้สึกไม่ถนัดเลยนะรู้สึกแบบไม่ถนัดทุกอย่างตอนเนี้ย
คือจอมันไกลไงพี่ ก็ไม่อยากจอไกลทำไม
แมวไม่มีที่นอน
โอ้ เรียบร้อย
ไอ้
เดี๋ยว
เรียบร้อย
ไอ้นี่เห็นสัตว์ไม่ได้เลย
เข้าทางแมว
แม่งมีแค่เนี้ยนะมีแค่เลียแมวแค่นี้มึงขับแล้วเหรอ
ว่าบทลงโทษแม่งเริ่มเบาแล้วว่ะว่าเปลี่ยนระดับเลยดีกว่าอ่ะต่อไปเปลี่ยนน้ำเย็นดีกว่า
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงว่าจะเป็นน้ำเย็นวะต่อไป
ไม่มีคนส่งมาให้กูแล้วมึง
ไปของเขา
และและอันนี้อันนี้คือเราจะต่างกันยังไงวะ
เอามาให้กินแน่ๆกำลังหิวเลยน้ำเย็น
เออเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะเราไปดูคลิปต่อไปเลยดีกว่าครับ โอ้ยากอย่างงี้
โอ้ยแม่งอันนี้ง่ายๆ
เอากูไม่ลงหรอก
ทำไมวะ
มีแต่นิกคนที่เอากูลง เฮ้ย ไอ้ไหน
แค่นี้เหรอ
เฮียน้ำนี้จะได้ใช้เหรอวะ
นิ่งครับถือจะน้ำอุ่นหมดแล้วนะเว้ย
เฮ้ย
มึงเทไปเลย
ก็คนละแก้ว
โอ้ยเหี้ยอย่าเอากางเกงใน
ว่าจะไม่เปียกอยู่แล้ว
กูว่าตัวเกงในอ่ะแม่งชื้นสุด มึงจะเปิดทำเหี้ยอะไร หนาว
นี่จากอะไรดอกดูที่บอกให้ไปโรงเรียนแต่เช้าแต่เช้านี่แปดโมงครึ่งเลยยังไม่ถึงโรงเรียนอีก มึงจะมาจมยังมึงตื่นสายมึงอีแบบอีนั่นก็อีห่านี่ กูสั่งกับผู้บ่าวไปแล้วโรงเรียนเดี๋ยวเขาเมื่อมากูรออะไรหรอก มึงอะไรที่แตกยังไงขึ้นรถแล้ว มันก็ไม่ถึงโรงเรียนแต่เช้าหรอกกูสาวกูอุตส่าห์รอมาตั้งนานแล้วนี่มึงยังไม่ถึงโรงเรียนอีก
อายบาดคอ
กูขำเสียงหัวเราะแม่งไอ้สัส
กูก็ชอบเสียงหัวเราะมึงเหมือนกัน
โอ้ยเหี้ย
ว่าน้ำเย็นแม่งเริ่มเบาไปแล้วอ่ะเดี๋ยวบทลงโทษดีกว่า
ตั้ม
โอ้ยเหี้ยหนาวมะนาวต้องกระโดดดิ
เอาแล้วของพวกกูอ่ะ
เออเดี๋ยวเทให้แล้วกัน
อ๋อโอเค
เชี่ยไม่ไม่มีผสมกูเฉย
เขาไม่ได้เขย่าไม่ใช่แป้ง
ตลกมากกูถามจริง
เรามาดูคลิปต่อไปเลยดีกว่าครับ
ไม่เคยเนาะคุณผู้ชม
เอาไปดูนะครับคลิปต่อมาไปดูความน่ารักดีกว่านะครับความน่ารัก
โดน
กูอยาก
น้องแมวไงน้องแมว
เฮ้ยไอสัตว์จะหัว โอ้โห
โอ้ชอบน้องแมวน้องแมว
เฮ้ยอย่าโดนกู
ไอ้ใครฟังมึง
เพื่อน
โดน ชอบน้องหวาน ชอบน้องหวานชอบน้องหวาน ชอบน้องหวาน
ไม่ได้ภาพไม่ได้ภาพไม่ได้เงยหน้าหน่อยเงยหน้าเงยหน้า
แล้วกูมาเปลี่ยน ใครวะเนี่ย
เจดไง
เจดไง
โอ้โหโดนด้วยเหรอเหนียวเหนียวเลย
เบาๆไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ได้มัน ไอ้ยี่ทำไมวะโดนหัวกูด้วย
เอาไป
เฮ้ยภาพไม่ได้ภาพไม่ได้เก็บภาพเก็บภาพ เช็ดเช็ดให้เช็ดให้
มีนมข้นไหม เดี๋ยวมันก็รู้
กูไม่ไหว
เดี๋ยว กูไม่เล่น
โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ไหวจริง
เดี๋ยวมึงคลอด เอา
สวัสดีครับผม ไหนครับ
ไอ้เจนมึงก็
น่ารัก
อะไรอ่ะ แต่กูโดนซะละ
น่ารักเปล่า ครับผมไหนครับ
เจนมึงโดน
สวัสดีครับผม
ไอ้เหี้ยไม่ไหวจริง
ของจริง อ๋อ นี่ไงสัตว์
สวัสดีครับผมไบครับ อืม เยิ้มเยิ้มเลย บาย
โคตรเท่
แต่
มาหล่อด้วย สรุปใครโดนบ้างอะเมื่อกี้นะ
มีสิทธิพิเศษมีสิทธิพิเศษ เมื่อกี้พี่ไนท์ไม่ได้ขำเลย พี่ไนท์เลยเรียงตัวเลย
มึงจะเก่งเกินไปไหนเนี่ยโอ้ยอย่างชอบ
โอ้ยไหน ไอ้สัส
เอาดิเอาเลย
กูอะไม่เคยมีอะไรขุ่นข้องกับมึงเลย โอ้โหเหี้ย
นี้อยู่ในตำบลสิชนอำเภอสิชน จะเห็นได้ว่าด้านหลังถนนถูกน้ำท่วมขังเป็น ท่วมสูงนะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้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 
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
เรียบร้อย ก็จะย้อมทำเหี้ยอะไรวะ นาน
เสยอ่ะ
โอ้โหกูขอ
ไอ้เหี้ยไม่เกี่ยว
โอ้หันมา
เรื่องทางการเมืองอีกเรื่องใหญ่นะครับคุณครับใช่ไหมครับมีทุกหน้าหนังสือพิมพ์เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นหน้าใหญ่หนังสือพิมพ์เลยนะคะอย่างเช่นไทยรัฐวันนี้ลงไว้นะคะ
ครับ ครับ
ถอดยศพันตำรวจโททักษิณตำรวจมีมติสมเย็ด
เรียบร้อย
ไอ้ได้หัวเราะ
มึงก็หัวเราะเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยกูอ้าปากอยู่
นี่มันเอาใช้
อุ้ยเข้าปาก
อ่ะครับวันนี้ก็เละกันไปทุกคนแล้วนะเหนียวไปทั้งตัวเลยเวนเดี๋ยวให้ไหน ฝากหน่อยดิ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดเป้ง
เฮ้ย
ติดตู้
เฮ้ย
ติดตาม
เฮ้ย
เงิน เมื่อไหร่กูจะพูดจบ
กูก็หา
ตามพวกเราด้วยนะครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยยังถูกแล้ว ช่อง mataba gang นะครับผมฝากด้วยนะครับ
บ๊ายบาย เฮ้ยใครเก็บเนี่ยอีเวน
เออ ไม่พอใจอะไรก็มา
มาล้างล้าง
ก็เคยจะใช้ให้มา
ทำเองเลย
เอาเองเอาเองเอาเอง
พอใจก็มึงพอใจ
เก่งนะไอ้สัตว์
ปิดได้แล้ว ยังอีก